คดีนี้ไปดูเรื่องบนถนนที่บอกได้เลยว่าถ้าไม่หยุดใหญ่
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกจำเนียร พุทธดอนเคงรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาล3เสน
นายคนนี้ขับรถมาก็เห็นนี่เข้าครับ กรวยครับกรวยยางครับพี่ขับรถทับกรวยยางมาติดไปยังไงเนี่ย อันนี้นี่ดีครับบอกเขาหน่อยครับบอกเขาหน่อยครับเขาจะได้รู้
ไอ้รถคันหลังเนี่ยมันยังไงของมันเนี่ยฮะ นี่มันจะหาเรื่องกันเรื่องไงเนี่ยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยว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 
เฮ้ยไม่ได้หาไม่ได้หาเขาจะบอกพี่เรื่องกรวย
โอ้ยไม่มั้งพี่
ไม่หาเรื่องได้ยังไงก็ดูสิเนี่ยนะนี่มันขับจี้มาเนี่ยโอ้โห มีโบกไม้โบกมือด้วยอย่างเงี้ยมันหาเรื่องกันแน่นอน
เฮ้ยที่เขาบอกเขาไม่ได้หาเขาจะบอกเรื่องกรวยไง
นี่บีบแตรเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวสิเขาจะบอกว่ากรวยติดรถแก
โอ้โหมึงเล่นผิดคนแล้วไอ้น้องมึงเล่นผิดคนแล้ว
โอ้ยพี่ โอ้ยใจเย็นๆมันไม่คุ้ม
ไม่ยงไม่เย็นแล้วไม่ยงไม่เย็นแล้ว
มันไม่คุ้ม
ใจเย็นแต่ถูกแล้ว เฮ้ย บอกเขา
ฮะ
บอกเขาสิ
ฮะ
รู้แล้ว
โอ้โห ด่าเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าเขาพูดว่ากรวยไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะ
โอ้โห อย่างนี้ ไม่ไหวอะเว้ย
ไม่ไหวอะไรเขาพูดว่ากรวยอ่ะ
โอ้ยพี่ใจเย็นๆ
ไม่ยงไม่เย็นแล้วมึงจะอยู่เลย
เฮ้ยต้องเย็นสิพี่ใจเย็น
มาดิ
ฟังเมียกันไหมเอาถึงกับปาดมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหาตัว
อะไรผมไม่ได้หาเรื่อง
เอาเมื่อกี้พูดว่าไง
ผมบอกกู
ฟังก่อนโอ้โหถึงกับตีเขาโอ้ยตาบ้าฟังบ้างหยุดหยุด
นี่ไง คนอย่างกูไม่ชอบคนหาเรื่อง มาหาเรื่องกู ก็ตายไหม
เอาเมียเห็นแล้ว
ฮะมันไม่ชอบคนหาเรื่อง
นี
คนอย่างกูดิหาเลย
่กรวยกรวยกรวยนี่เมียบอกเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาแย่กรวยกรวย
ฮะคนอย่างกูไม่ชอบคนหาเรื่องคนอย่างกูดิหาเรื่องไม่ได้เข้าใจ
โอ้โหบอกซะแรงเลย
ฮะ ตีพี่ทำไมเนี่ย
เขาไม่ได้ด่าพี่เขาบอกว่ากล้วยอะติดล้อรถพี่อุ้ยบักกล้วยบักกล้วย
โอ้ให้สมองลั่นนี่ขี้โมโหนักนี่
น้อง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  พี่ขอโทษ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 น้องพี่ขอโทษ
แม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะ
โอ้ยล่วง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 
เฮ้ย มีสติน้องมีสติ มีสติน้อง
มีสติบ้าอะไรแกทำเขาสักขนาดนั้น
พี่ขอโทษพี่
คันหนึ่งก็หวังดี นะครับ ก็หวังดีขับแซงไปนะครับ แล้วก็เปิดกระจกลงมาเพื่อจะบอกว่า มีกรวยนะครับ มีกรวยติดอยู่ที่ล้อรถ แต่ว่าคันข้างในไม่ได้ยินนะครับ ก็ได้ยินว่า เมื่อคันนั้นเห็นปากของคนที่บอกก็นึกว่าเขาด่าด้วยคำหยาบนะครับ ก็เลยจอดรถแล้วก็ ตบต่อยตีกันโดยที่ไม่ได้ดูอะไรนะครับ โอ้พี่กรวยติดอยู่ที่ล้อรถนะพี่มาทำร้ายผมทำไม
จำเลยเจอเรื่องอะไรบนถนนให้คิดบวกก่อนเลยคือคิดแง่ดีนะ ไม่ใช่เอะอะบวกเอะอะบวก
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกจำเนียนพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องกรวยติดล้อ